แล้วกันนะสรุปสั้นๆว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อด้วยกันหลายส่วนนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมีกล้ามเนื้อใช่ไหมเราต้องมีการออกกำลังกายกินอาหารให้ครบ5 หมู่นะครับเราต้องมีจิตใจที่แจ่มใส เราต้องมีทั้งภายในแล้วก็ภายนอกที่สมบูรณ์เราจะได้เป็นคนที่ ดีพร้อมทุกอย่างเลยใช่ไหมครับโอเควันนี้ ก่อนจะจบก่อนจะหมดคาบนะครับ เวลาเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วเวลา อ่านหนังสือเสร็จแล้วที่บ้าน ให้สัญญากับครูได้ไหมว่าทุกคนต้องออกกำลังกายบ้าง ดังๆได้ไหม สัญญานะว่าจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อย วันละสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีได้ไหมครับ โอเคเก่งมากวันนี้นะครับก็ครูก็เดี๋ยวครูมีอะไรให้ดูนิดนึง เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราดูนะ เห็นไหมขนาดหุ่นยนต์ยังออกกำลังกายนะครับขนาดหุ่นยนต์ยังออกกำลังกายเลยแล้วเราจะไม่ออกกำลังกายได้ยังไงนะครับครูฝากไว้นะให้ออกกำลังกายด้วยนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงมีกล้ามเนื้อนะครับโอเค วันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับที่ครูสอนไปนะครับก็ฝากไปด้วยวันนี้ไว้เท่านี้ครับหัวหน้าเชิญเลยครับ
นักเรียนนั่งทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ